แนะนำสาขาวิชาที่จัดการเรียนการสอนภายในวิทยาลัยเทคนิคหัวตะพาน สาขาวิชาการบัญชี การจัดการเรียนการสอน เรียนรู้หลักการขั้นตอนการจัดทำบัญชี กระบวนการปฏิบัติงานบัญชี การนำเสนองบการเงิน มีทักษะในการคำนวณบันทึกบัญชี จัดทำแบบแสดงรายการภาษี คำนวณกำไร ขาดทุน มีทักษะในการใช้คอมพิวเตอร์ในงานบัญชี เข้าใจกฎหมายเกี่ยวกับการทำบัญชี และธุรกิจการซื้อขายสินค้าประเภทต่างๆ และมีกิจนิสัยที่ดีในการทำงาน รับผิดชอบ ประณีต รอบคอบ ตรงต่อเวลา สะอาด ปลอดภัย และรักษาสภาพแวดล้อม